ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชมาในรูปแบบของไอ้โม่งนะครับจะพามาดูที่สวยๆไปเที่ยวกันเหนื่อยไหมครับกับการต้องเก็บเงินเก็บทองกันทุกวันนี้ต้องดิ้นรนกันต้องสู้ชีวิตกันได้เงินได้ทองมาก็ต้องเอามาตรวจ ATK กันได้เงินได้ทองมาก็ต้องมาใช้จ่ายกับน้ำมันแพงกันไปเดี๋ยวเรามาดูสู้ชีวิตไปด้วยกันนะครับผมก็คนหนึ่งแหละต้องออกมาตากแดดตากฝนฝนเพิ่งตกได้ไม่นานนี่ยังนี่น้ำเต็มบ่อของพี่เขาเลยแต่ไม่ใช่แปลงนี้นะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังไม่เน้นขายนะครับเบื่อการขายที่สุดแล้วผมไม่เน้นขายมาเน้นพูดคุยกันมาเน้นให้ข้อมูลกันว่าเป็นยังไงบ้างมาเน้นสร้างกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองมาพูดคุยในการแลกเปลี่ยนกันนะในการสู้ชีวิตในยุคนี้กันอ่ะตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยตามมาครับ กับกล้องก่อน วันนี้มาในรูปแบบของไอ้โม่งเลยนะครับเมื่อคืนที่นี่ฝนตกหนักมากที่สุพรรณบุรีนะครับอู่ทองสุพรรณบุรีนี่ น่าอิจฉาคุณพี่เขาจังเลยเขาทำบ้านหลังเล็กๆไว้เอาไว้ตากอากาศนะพื้นที่ของพี่เขาแค่ไร่เดียว แต่วันนี้ผมจะพาไปดูตรงศาลานู้น เนี่ยอากาศมันไม่แน่นอนนี่ช่วงของเดือนมีนาคมนะแต่ฝนแถวนี้ตกเยอะจังตกจงขังอ่ะน้ำตก คือไงมันตกเยอะอ่ะเนี่ยเมื่อคืนฝนตกนะไม่ใช่น้ำท่วมนะครับโอ้โหตกมาเยอะเลยอ่ะนะเนี่ยนะครับผมอยู่ที่อู่ทองอย่างที่บอกไปจะพามาดูที่สวยๆอีกหนึ่งแปลง ที่สวยไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องซื้อหรือท่านว่าดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ท่านแต่ผมพามาเที่ยวพามาเป็นตัวเปรียบเทียบนะซื้อที่ซื้อทางจะต้องมีตัวเปรียบเทียบเงินทองเห็นไหมเล่าบางคนเนี่ยกว่าจะได้มาเดือนหนึ่งหลักหมื่นนะหลายหลายหมื่นบางคนก็หลายหมื่นหน่อยเห็นไหมมันไม่เหมือนกันคือเงินทองไม่ได้หาง่ายๆนะเพราะฉะนั้นจะใช้จ่ายแต่ละบาทจะใช้จ่ายอะไรต้องคิดดีๆนะกว่าจะได้เงินมาทีเก็บเป็นปีๆเป็น10 ปีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ถ้าใครกำลังจะหาบ้านหรือที่ดินนี้ก็คือหนึ่งในปัจจัย4ใช่ไหม ในที่อยู่อาศัยพูดง่ายๆเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆในการซื้อที่นะต้องมีสติซื้อแล้วซื้อเลยบางทีเก็บเงินมา10 ปีท่านเสียเวลาแค่1 ชั่วโมงท่านโอนที่ท่านเสียเงินแล้วได้ที่ไปบางทีถ้าได้ที่ไม่ดีท่านเสียตังค์นะเสียตังค์ฟรีแล้วเสียความรู้สึกด้วย อ่ะไปเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเนาะเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับอย่างแปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ย เจ้าของก็เป็นหนี้ เหมือนเดิมเจ้าของเป็นหนี้ <coughs> ชื่อคุณชัยอนันต์นะครับก็ มาด้านเศรษฐกิจนิดหน่อยนะครับก็ซื้อไว้ประมาณ ไม่นานหรอกนะแต่ด้วยสภาวะหนี้สินก็เลยต้องขาย ที่ผมให้ดูแปลงนี้บ่อยๆเพราะอะไรคุณพี่เนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดแต่เขามีแนวทางว่าเขาเบื่อชีวิต กรุงเทพและปริมณฑลเขาก็เลยอยากมาซื้อที่ใช้ชีวิตแบบสบายๆเสาร์อาทิตย์มา นี่แหละนี่คือวิถีของเขาอะนะครับก็มีความสุขนะมาขุดบ่อหลังเล็กๆนะแต่ไม่ได้อยู่นะยังไม่ได้มาอยู่เอาไว้มาปลูกผักปลูกสวนมาเสาร์อาทิตย์เริ่มตอบสนองความต้องการของตัวเองก่อนเพราะว่าพี่เขาก็บอกเขาเหนื่อยมาเยอะนะในการทำงานทำเงินอะไรต่างๆเบื่อต่างๆนะอันนี้ก็ว่าสู่กันฟัง ไปแปลงที่ผมจะพาไปชมนะครับ จริงๆเนี่ยถนนมันกว้างนะกว้างพอสมควรเลยทีนี้ปัญหาคือหญ้ามันขึ้นแล้วผมยังไม่ได้ให้เขามาตัดเหตุผลเพราะว่ามันยังอยู่ในหน้าแล้งเลยยังไม่อยากตัดอยากเอาหญ้าเนี่ยคลุมดินไว้ก่อน ถ้าตัดไปแล้วเนี่ยบางทีดินเนี่ย มันแข็งอ่ะอยากเอาหญ้าคลุมดินไว้ก่อนก็เลยไม่ได้มาตัดอยู่ดีฝนมันก็ตก ถนนเอาพูดง่ายๆเลยจากรั้วเนี่ยมาถึงตรงเนี้ย ประมาณ5 เมตรอ่ะแต่ที่เห็นเนี่ยก็คือ มันอยู่ตรงกลางนี่หญ้ามันไม่คุมดินเดี๋ยวจะมองเอ๊ะมันทำไมมัน ถนนมันแคบมันไม่ได้แคบนะครับ ไปเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับไปเดินดูกัน อู่ทองแปลงเนี้ยนะห่างจากกรุงเทพก็ประมาณสัก110 กิโลแล้วกันนะ110 กิโลก็ขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆจริงๆมันขายไปหมดแล้วเนี่ยที่เตรียมเขาเตรียมปลูกบ้านกันมี8 แปลง9 แปลงเนี่ยขายไปหมดแล้วนะเพียงแต่ว่าอันนี้พอเขาซื้อไปได้หน่อยนึงก็เกิดปัญหาช็อตพูดง่ายๆช็อตอะ ภาษาชาวบ้านเลยคือช็อตอะไม่ต้องไปดิดประดอยคำพูดเลยนะก็คือช็อตนะเขากะซื้อไว้ปลูกบ้านอันนี้เพิ่งปิดโครงการไปเมื่อต้นปีนี้เองต้นปี65นี่เองขายไม่กี่เดือนก็หมดแล้วทีนี้ บางคนเขาก็เริ่มมาปลูกต้นไม้กันแล้วฝนมันมาแล้วนะบางคนก็เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนอีกสัก 3-4 ปีค่อยมานะก็แล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แปลงที่ผมจะพาไปชมเนี่ยมันไม่สวยที่สุดแต่ผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งแล้วท่านก็จะเชื่อผมนะ ก่อนที่มาดูแปลงเนี่ยผมบอกเลย1 ไร่บอกราคาก่อน1 ไร่ 1 งาน กับอีก50 ตารางวา1 ไร่150 ตารางวาพูดง่ายๆเกือบไร่ครึ่งอะนะเขาขายอยู่ 650,000 ไร่หนึ่งก็ 400,000 กว่าบาทนะมันไร่เกือบไร่ครึ่งก็ 650,000 แถวเนี้ย 200,000 300,000 ก็มีผมพูดอย่างนี้เลยนะทั้งที่ตัวของผมเองมาเป็น ผู้ที่รีวิวขายเขา 650,000 แต่ทำไมผมถึงบอกว่าแถวเนี้ย 200,000 300,000 ก็มีมันมีหมดแล้วถูกกว่านี้ก็ได้มีถูกกว่านี้ด้วยแต่มันไม่เหมือนกันไงสภาพแวดล้อมดินอะไรต่างๆมันไม่เหมือนกันแปลงนี้ก็คือมันอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ ออกไปนิดเดียวก็ขึ้นถนน ท่านเห็น เนี่ยให้ดูรถก่อน เห็นรถวิ่งไหม เห็นไหม นิดเดียวขึ้นถนนลาดยาง ประมาณสัก300 เมตรนะขึ้นลาดยางอุปสรรคของมันคือเป็นปัญหาถนนอย่างนี้เลี้ยวซ้ายประมาณ 3-4 กิโลก็ขึ้นไปทางนู่นน่ะ สวนแตงอ่ะสวนแตงสุพรรณเลี้ยวขวานู่นก็ไปทางอู่ทองได้นะมันไปได้หลายทางเพื่อนบ้านเยอะนะแต่มองไม่ค่อยเห็นหรอกต้นไม้มันบังเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมาซื้อแปลงนี้ได้คือคนที่ชอบธรรมชาติ ชอบธรรมชาติทุ่งโล่งๆกว้างๆแล้วก็มาปลูกต้นไม้ไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าขอบเขตแปลงนี้มันเป็นยังไงบ้างนะ ท่านเห็นนี่ไหมเห็นธงสีชมพูนี่ไหม ธงสีชมพูตรงนี้ไปถึงธงสีชมพูตรงนู้นประมาณสักเกือบ80 เมตรแล้วกันนะคร่าวๆนะ80 เมตรอันนี้ก็ตีไว้ประมาณเกือบ30 เมตรกว่าๆเนี่ยถึงธงตรงนั้นน่ะเนี่ยไอ้ธงโล่งๆนี่เลยที่มีศาลานี่หมดเลยเนี่ย 650,000 มันไม่ใช่แปลงที่ดีที่สุดอย่างที่บอกท่านไปเปรียบเทียบแปลงอื่นเนี่ย ให้ดูดินก่อน ดำเมี่ยมเลย เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ไฟฟ้ามีประปามีนะประปามีไฟฟ้ามีจากธงอันนี้ ไปสู่ธงอันนู้น เนี่ยแล้วก็กินยาวนู่นเลย ที่ผมพูดค้างไว้เรื่องดินดินมันดินดำปลูกอะไรมันก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ถ้ามาปลูกบ้านอาจจะดูเหงาๆนิดนึงแต่ข้างหลังนั้นก็มีรอบบงรอบบ้านเยอะนะเพราะฉะนั้น จุดเด่นของแปลงนี้คือดินมันดีนะดินมันดีแล้วก็สภาพแวดล้อมมันโปร่งมันโล่งมันเน้นความโปร่งความโล่ง นะมันไม่ได้แปลงที่ดีที่สุดอย่างที่บอก 200,000 300,000 เพียบแถวนี้นะต่อไร่นะต่อไร่เพราะฉะนั้นถือโอกาสโปรโมทให้กับพันธมิตรคู่แข่งด้วยมันยังไม่ใช่ว่าคู่แข่งอ่ะ ผมไม่มีคู่แข่งนะคนที่ทำงานคล้ายๆกันแล้วกันเรียกอย่างนี้ดีกว่าพันธมิตรแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขามีถูกมีดีเยอะท่านจะมาดูแปลงนี้ท่านไปดูแปลงอื่นก็ได้ขับรถเลือกดูเลยถ้าแปลงอื่นชอบซื้อแปลงอื่นก็เลยนะมันอยากรักษาผลประโยชน์ของท่านมันเงินของท่านแต่ถ้าไปแปลงอื่นแล้วไม่ชอบค่อยมาแปลงนี้ก็ได้ เนี่ยทุ่งหญ้าโล่งๆเลย เขามาตัดหญ้าไปเพื่อ เตรียมยังไงอะปลูกต้นไม้แล้วอะ แต่มันมาช็อตซะก่อนนะเราพูดง่ายๆนี่มาถึงตรงนี้ ซื้อที่บางทีผมอยากให้ท่านใจเย็นๆไงผมถึงพยายามจะอธิบายว่าใจเย็นๆนะซื้อที่ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะ ดูได้หลายที่เงินท่าน 650,000เนี่ยสมมุติถ้าเก็บเดือนละ10,000สมมุติเฉยๆนะ ปีหนึ่งก็ 120,000สมมุตินะ12 เดือนใช่ไหมเดือนละ10,000 120,000 12 5 60 12 6 72 6 ปีอ่ะ กว่าจะได้แปลงนี้แล้วบางทีไปใช้อารมณ์ชั่ววูบไม่กี่นาทีก็หมดแล้วอย่างเงี้ยเพราะให้ใจเย็นๆ มันจะเท่ากับรั้วขาวอะความลึกเนี่ย แปลงนี้จะกู้แบงค์ยากนิดนึงนี่หมดเลย เพราะอะไรที่เปล่าหลายคนก็ถามว่าเข้าแบงค์ได้แบงค์เข้ากู้แบงค์ได้ไหมเข้าแบงค์ได้ไหมผมอยากจะบอกว่าที่เปล่าเนี่ยมันเข้ายากเขาให้สักประมาณ 50% ของราคาประเมินอย่างอันนี้ราคาขายอยู่ไร่ละ 400,000 กว่าบาทใช่ไหมถ้ามา1ไร่ใช่ไหมราคาประเมินสมมติ 200,000 สมมตินะเขาให้ท่าน100,000อะไร่ครึ่งเนี่ยยังเก่งยังหรูเลยเขาให้ท่านมา 200,000 แต่ราคาซื้อขายกัน 650,000 อย่างเงี้ยแล้วที่เหลือท่านก็ต้องเติมเงินเห็นไหมมันก็จะยากหรือด้วยสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้บางทีแบงค์เขาปล่อยกู้เนี่ยให้เงินท่านมาเนี่ยเขาต้องเผื่อยึดด้วยพูดกันตรงๆเลยเผื่อหนี้เสียของเขาด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อยึดเสร็จปุ๊บเขาไปขายทอดตลาดเขาก็ต้องไม่ขาดทุนน่ะใช่ไหมล่ะหลักในการธนาคารหลักการซื้อขายทั่วไปเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ให้เราปล่อยราคาท่านเต็มที่หรอกเพราะฉะนั้นจะกู้แบงค์เนี่ยถามว่ามันก็ได้แต่มันยากมากหลายคนก็ไม่เชื่อผม บางคนผมก็เลยบอกอ่ะงั้นไม่เชื่อก็ลองไปกู้เอาก็ได้แต่ผมไม่ได้เดินเรื่องให้อะไรให้นะทั้งที่ผมมีคำตอบอยู่ในใจแล้วมันยาก ถ้ามีบ้านมันก็อาจจะง่ายขึ้นหน่อยนะครับแต่มันก็ คือแบงค์เนี่ยเวลาเขาจะปล่อยกู้เนี่ยเขาไม่ได้นอกจากที่เนี่ยเขาดูราคาประเมินเนี่ยหัวใจหลักเขาดูผู้ซื้อ ความสามารถในการผ่อนชำระ นะมีหนี้เยอะไหมต้องผ่อนอะไรเยอะไหมเดือนนึง ให้กู้แล้วเนี่ยเอาเงินไปแล้วเนี่ยจะผ่อนคืนไหวไหมเพราะบางทีด้านของสินทรัพย์ทรัพย์สินเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะยึดหรอกนะขายทอดตลาดมันเยอะมันล้นเขาก็อยากจะได้เงินดอกเบี้ยจากท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาคือเขาค่อยปล่อยค่อนข้างจะละเอียดอะ นะเพราะฉะนั้นเลยอธิบายว่าเขาปล่อยยากนะครับ ถ้ามีบ้านมันก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะให้ราคาบ้านขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับ แปลงนี้น้ำไม่ท่วมแต่น้ำขังถ้าฝนตก มีบ้างละมีบ้างเพราะว่าที่มันเท่าๆกันแต่ถ้าท่านมาเนี่ยนะ ผมไม่ได้พูดโลกสวยหรอกมันขังบ้างนะถ้าฝนตกถ้าท่านมาเนี่ยท่านมาถมดินมาขุดบ่อถมดินให้มันสูงมันก็โอเคในระดับหนึ่ง เห็นไหมล่ะมันก็กว้างมันก็โล่งนะครับเห็นไหมเห็นหมู่บ้านคนไหม เหมาะปลูกป่าได้นะปลูกป่าไว้ได้หมดแหละอยู่ที่ท่านแล้วกันเนาะ เนี่ยมาดูตรงนี้กันขอบเขตมาอยู่ตรงนี้ ช่วงนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราช เป็นสไตล์ตัวตนเดิมๆของผมอะนะครับพูดตรงๆไม่ต้องมาอ้อมค้อมไม่ต้องมาประเด็ดประดอยคำพูดไม่ต้องมาโลกสวยนะครับ ถ้าคนเขาจะซื้อเนี่ย หนึ่งภาพเขาก็ซื้อแล้วไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรหรอกเขาเห็นรูปเขาก็ซื้อแล้วแต่ถ้าคนไม่ซื้อเนี่ยร้อยพันเหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นผมขายอยากให้ขายกับคนที่เขาซื้อแล้วเขามีความสุขอ่ะ เนี่ย ถึงตรงนี้ หลัก โฉนดชุดแดงนะครับ เนี่ยตรงไปประมาณ80 เมตรศาลานี่ก็อยู่ในที่เราแล้วก็มาถึงตรงนี้ ไปถึงตรงนู้น แถวนี้ไปหมดแล้วมีคนซื้อไปหมดแล้ว เห็นไหมที่ผมบอกเนี่ย มันมีน้ำขังบ้างพอฝนมันตกอย่างเมื่อคืนนี้ตกหนักด้วยแถวนี้ นี่แหละครับนี่คือที่มาและที่ไปนะครับแถวนี้เป็นดิน เหนียวนะร่วนปนเหนียวแต่เหนียวมากกว่าร่วนนะครับอดีตของที่แถวนี้มันก็คือเป็นท้องนาเป็นท้องสวนท้องไร่มีหลายๆอย่าง ตรงนู้นเป็นข้าวโพดเป็นอ้อยอะไรก็มีกันบ้างแถวๆนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเผานะอ้อยอ่ะ คือเผาแล้วบางทีมันอยู่ในชุมชนโดนร้องเรียนไงซึ่งจริงหลายๆคนก็อยากจะเผาถามว่าถูกไหมมันไม่ถูกหรอกนะเห็นแก่ตัว อ้าวพูดอย่างนี้จะมีใครด่าผมไหมการทำอย่างนี้ถามว่ามันทำมาตั้งแต่โบราณถูกต้องแล้วไม่เถียงนะครับแต่บางทีสบายเราอะการเผานี่คือการที่สบายที่สุดแต่มลภาวะมันไปสู่คนอื่นล่ะสู่โลกร้อนล่ะใช่ไหมจะทำอะไรบางทีต้องคิดให้ดีนะครับเอาประโยชน์ส่วนรวมนะครับไม่อยากจะว่าใครเพราะเดี๋ยวผมก็โดนกระแสโลกสวยอีกนะครับเพราะ หรือท่านว่าเผาป่าเผาอ้อยเผาฟางข้าวเผาตอข้าวเผาซังข้าวเผาข้าวโพดว่ามันดีล่ะเผาอ้อยว่ามันดีล่ะมันดีตรงไหนล่ะควันนี่ปลิวบางคนนี่ เนี่ยเพื่อนบ้านตรงนู้นสมมติเขาป่วยเป็นโรคหืดโรคหอบอยู่วัณโรคอยู่เราเผาของเราจบเอาแต่ปัญหาไปอยู่ที่เขาล่ะทั้งฝุ่นทั้งควันล่ะเพราะฉะนั้น เนี่ยแหละมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถึงจะมีกฎหมายก็ตามนะครับแต่สิ่งที่อยู่เหนือกฎหมายคือจิตสำนึกถ้าคนเรามันมีจิตสำนึกทุกอย่างนะกฎหมายไม่ต้องหรอกนะครับกฎหมายไม่ต้องแต่ทีนี้ กฎหมายบางทีมันก็อ่อนแอจิตสำนึกบางทีมันก็ไม่ได้นะมีแต่การชิงดีชิงเด่นกันนะมีแต่การเร่งรีบกันนะเอารัดเอาเปรียบกันมันก็เลยกลายเป็นเนี้ยสังคมเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องว่าผมนะไม่ได้โลกสวยครับผมพูดข้อมูลตรงๆที่ผมมีอยู่นะครับ อยากให้ทุกคนได้ที่ดีๆไปนะครับเก็บเงินเก็บทองมันยาก โอ้กว่าผมจะเก็บซื้อที่ได้แปลงแรกนี่ เกือบ20 ปีอะ ซื้อที่ซื้อบ้านนะไม่ธรรมดานะครับทั้งที่ผมทำงานทุกวันผมก็ออกแต่เช้าทุกวันออก7 โมงเช้ากลับทุ่ม2 ทุ่มทุกวันแต่มันไม่ใช่ธรรมดา อย่างทุกวันเนี่ยบางคนเงินเดือน10,000 กว่าบาทสมมุตินะ ต้องเอาเงินมาไปทำอะไรต่อ ค่าน้ำมันใช่ไหมวันเท่าไหร่ล่ะ เอามาตรวจ ATK เพื่อจะไปไหนมาไหนมันยากระแวงโควิดนะทำอะไรต่อ ถ้าเป็นโควิดก็รักษาตัว ขาดรายได้อยู่บ้านเอาเงินมาซื้อยาเนี่ยมันก็วนเวียนอยู่กับไอ้เรื่องของค่าครองชีพพวกนี้แหละเพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าการจะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อช่องซื้อที่ซื้อทางมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆให้ใจเย็นๆนะครับนอกจากว่าท่านรวยมาดั้งเดิมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ให้กำลังใจทุกท่านนะครับวันนี้เก็บไม่ได้ก็เก็บไปเรื่อยๆนกน้อยทำรังแต่พอตัว บางทีอันนี้เราไม่ได้แล้วก็ไปดูที่อื่นต่อก็ได้ดูแปลงอื่นต่อก็ได้ นะเพื่อให้ คนเราผมเชื่อว่าถ้าความตั้งใจมันมีเนี่ยจะช้าจะนานยังไงมันก็ไม่หมดโอกาสหรอกขอให้กำลังใจเราแน่นนะไม่ใช่วันนี้ตั้งใจอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ มีปัญหา ทำให้ความตั้งใจเราก็หายไปนะวันนี้กำลังเก็บเงินเพลินเลยพรุ่งนี้เจ้าหนี้มาทวงอีกแล้วไม่เก็บเงินละใช้หนี้ก่อน สุดท้ายความตั้งใจเรามันก็สูญสลายเพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าสิ่งที่เหนืออื่นสิ่งใดคือความตั้งใจถึงแปลงนู้นนะครับเบอร์ผมก็ 0983875209 0983875209 นะครับสนใจก็ทักไลน์กันมาสนใจก็สอบถามกันมาแล้วกันเนาะ ให้กำลังใจทุกท่านเลยนะครับลองดูเป็นอีกหนึ่งแปลงเปรียบเทียบ พยายามจะบอกก่อนมาดูแปลงนี้ไปดูที่อื่นก่อนไปเปรียบเทียบขอให้แปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายที่อื่นไม่ชอบไปดูแล้วไม่ชอบยังไงค่อยมาแปลงนี้นะครับที่เหมือนกันในประเทศไทยรู้สึกผมดูข้อมูลมามีตั้ง เท่าไหร่300 กว่าล้านไร่อะเท่าไหร่จำไม่ได้มันเยอะเยอะมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนขายที่100 คนนะคนขายที่ตั้ง90 กว่าคนแล้วอ่ะคนซื้อมีแค่ 4-5 คนจาก100 นึงอ่ะนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสในการเลือกหาเลือกซื้อก็ลองดูแล้วกันนะครับฉลกใครฉลกมัน อ่ะโอเคแปลงนี้ถ้าใครชอบฝากพิมพ์หัวใจใต้โพสต์ให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อยกดหัวใจพิมพ์หัวใจสีแดงๆให้ผมหน่อยแล้วกันเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คำพูดคำจาอาจจะเสียดสีหนักเบาประการใดก็ต้องขอประทานอภัยนะครับขออนุญาตพูดตรงๆจะได้ไม่ต้องอ้อมค้อมพูดสะท้อนสังคมนะครับว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ อ่ะสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้กับคนเก็บเงินเก็บทองทุกคนนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นวันของเราจนได้ถ้าเราไม่แพ้เราไม่ย่อท้อสู้ๆนะครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชสวัสดีครับ